พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Muv-Luv Girls Garden นี่คือเกมมือถือแนว Idle RPG จาก Muv-Luv ภาคใหม่นั่นเองนะครับผมกราฟิกทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยครับ เราสามารถดูได้ 2 มุมมองครับ มุมมองจากด้านหลังของหุ่นยนต์หรือว่ามุมมองใน cockpit ครับ จะมี service ให้ดูเล็กน้อย แต่เราจะไม่รู้เรื่องเลยนะว่าด้านนอกเกิดอะไรขึ้น นอกจากการต่อสู้แล้วยังมีเรื่องของการพาสาวๆไปเดทเพื่อเพิ่มระดับความสัมพันธ์ด้วยนะ ส่วนฉาก service ของเกมนี้ไม่มีเซ็นเซอร์เลยครับ เป็นแอนิเมชันดูค่อนข้างดีนะ แต่ไปหาดูกันเองนะจ๊ะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมต้องใช้ VPN ญี่ปุ่นด้วยนะ ซึ่งใช้แค่เฉพาะตอนดาวน์โหลดนะครับ ตอนเล่นไม่ต้องใช้แล้ว เมื่อเริ่มต้นเกมมานะครับเขาจะให้เราใส่เดือนเกิดกับปีเกิดก่อนครับ ก็ใส่เลขเข้าไปได้เลยครับ อย่างเช่น เกิดเดือนพฤษภาวันที่ 29 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะดีดหน้าจอการตั้งค่าเสียงขึ้นมา ใครกลัวก็ปิดไปก่อนได้เลยครับ ส่วนบทสนทนาเกมนี้ถ้าเกิดอยากข้ามดูด้านขวาบนเลยครับ แต่เสร็จปั๊บกดตัวนี้ครับ มันไม่ได้เป็น skip นะ มันจะเป็นการเร่งความเร็วแบบนี้ครับ ส่วนโหมดการต่อสู้ต่างๆ จะอยู่ที่รูปปืนด้านล่างหรือว่าระบบ quest นั่นเองครับ ก็มีเพียบเลยครับ ถ้าสำคัญหน่อยก็คืออันนี้ครับที่เป็นภารกิจหลักนั่นเองครับ ส่วนการต่อสู้ก็ได้เกริ่นให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมว่าเป็นแนว idle เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย ตัวละครจะโจมตีเองใช้ skill เองนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนมุมมองดูด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปคนก็คือเปลี่ยนเป็นมุมมองแบบ cockpit นั่นเองครับแต่ก็จะไม่รู้เรื่องเนาะว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วถ้าเกิดเรากดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาที่มุมมองหุ่นยนต์นะครับแล้วก็จะมีอีกปุ่มหนึ่งครับเอาไว้ซูมดูทีละคนครับแบบนี้เป็นต้นนะฮะเป็นไงและด้านขวาก็จะมีน้องๆเด้งออกมาให้ดูเป็นระยะระยะด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ skill เนี่ยน้องเขาก็จะเด้งออกมาเยอะกว่าปกติเท่านั้นเองครับผม ส่วนเรื่องของการเร่งความเร็วก็มีเนาะสูงสุดก็คือคูณ 3 เลยครับ มองแทบไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มันมีปุ่ม skip อยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือถ้าเป็นด่านที่ไม่ได้สำคัญมาก เรากดเพื่อทำการข้ามฉากไปได้เลยครับ ส่วนการจัดทีมก่อนลงไปต่อสู้ก็ง่ายๆครับดูด้านขวาล่างตรงนี้เลยก็ได้ ตรงเนี้ยกดปุ๊บเขาก็จะจัดที่เหมาะสมให้เลยทันทีนะครับส่วนการจัดเราจัดได้ 5 คนครับเราสามารถเลือกตำแหน่งได้ด้วยนะ ว่าจะเอาใครยืนหน้ายืนหลัง แต่ว่าเขาจะมีความถนัดอยู่ด้วย ถ้าเกิดขึ้นเครื่องหมายตกใจแบบนี้แสดงว่าไม่ถนัดแนวหน้าครับต้องสลับมาแนวหลังและหลาย ๆ ตัวละครเนี่ยจะยืนหน้ายืนหลังก็ได้ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้มีเรื่องของการโดนลดสถานะ ส่วนการจะเปลี่ยนตัวละครแบบ manual ก็แค่คลิกเข้าไปเท่านั้นเองครับแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครเข้าใครออกใครไปยืนตรงไหน ส่วนการจัดทีมสีเดียวกันก็มีโบนัสให้นะครับ อย่างเช่นอันนี้คือสีเดียวกัน 3 คนได้รับพลังโจมตีกับ HP ไปอย่างละ 10%ครับ แต่ถ้าเกิดว่าคละ 2 สีเนาะสีหนึ่ง3 คนอีกสีหนึ่ง2 คนก็จะได้บวกไปอย่างละ 15 ถ้าเกิดสีเดียวกัน 4 คนก็จะได้รับพลังโจมตี 15 HP 20 แต่ถ้าเกิดสีเดียวกัน 5 คนจะได้รับไปอย่างละ 25 ธาตุแสงเนี่ยคือจะแทนใครก็ได้ที่เป็นธาตุปกติอะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธาตุมืดเนี่ยจะแทนใครไม่ได้เลย แต่จะมี buff โบนัสเป็นของตัวเองครับ ถ้าลงธาตุมืดคนเดียวได้พลังป้องกัน 30%ลง 2 คนได้ HP กับโจมตีอย่างละ 10%ลง 3 คนได้ความแม่นยำเพิ่ม 15% 4 คนกับ 5 คนก็จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มสูงสุดก็คือ 25%นั่นเองครับส่วนชนะทางแพ้ทางก็ตามที่เห็นเลยครับถ้าจะเอาง่ายหน่อยก็ไฟชนะลมลมชนะดินดินชนะน้ำน้ำชนะไฟส่วนมืดกับสว่างชนะกันเองนะครับส่วนสายของเกมนี้จะแบ่งเป็น 3 สายหลักๆครับคือการโจมตีกายภาพการโจมตีด้วยพลังงานหรือเวทมนต์แล้วก็สายว่องไวครับและเขายังมีคลาสย่อยอยู่ด้วยอีก 5 สายด้วยกันนะครับอันนี้คือโจมตีกายภาพเนาะอันนี้คือโจมตีเวทมนต์อันนี้เป็นสาย tank อันนี้เป็นสาย support และสุดท้าย controller โจมตีแล้วสามารถ debuff ศัตรูได้ส่วนด้านขวาจะเป็นการ์ดสนับสนุนนะครับซึ่งช่วงแรกก็มีการ์ดใบนี้ใบเดียวเขาแจกมาให้แค่นี้ครับถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปลุยกันได้เลยส่วนข้างๆเนื้อเรื่องหลักอันนี้จะเป็นลักษณะลง dungeon แบบ roguelite ครับการต่อสู้ก็จะเหมือนกันในเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดเลือดลดไปแล้วลดไปเลยนะครับจะต้องทำการจัดทีมให้ดีหรือว่าหาคนที่ฮิวได้มาอยู่ในทีมด้วยเมื่อสู้จบในแต่ละรอบจะมี buff ให้เราเลือกด้วยนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเลือกให้ดีก่อนนะว่าทีมของเราเป็นอย่างไรแล้วเลือกมาเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็เลือกเส้นทางต่อเลยว่าเราจะไปทางไหนครับด้านล่างนี่ศัตรูก็จะโหดกว่าแต่ว่าเราจะได้รับของรางวัลมากกว่า พอเราจบ dungeon แล้วเขาจะมี item ให้เราเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรด skill นะครับแล้วก็ของที่ใช้ในการอัปเกรดตามสายอาชีพเดี๋ยวจะมีการพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเล่นสายไหนเยอะกว่าก็อัพสายนั้นไปครับอย่างเช่นตี้ผมเนี่ยมีโจมตีด้วยพลังงานเยอะก็จะอัพไอ้พวกนี้ก่อนก็ได้ครับก็จะมีทั้งเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อันที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรางวัลอีกแล้วครับแต่ว่าเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครเนาะผมไม่ค่อยแนะนำให้เลือกของที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละครสักเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวพอเราลง dungeon ไปไกลๆอ่ะพวกของเพิ่ม status อ่ะมันจะช่วยเราได้เยอะกว่ามากๆเลยครับแล้วก็อันสุดท้ายที่ข้ามมาอันนี้เป็น artifact อันเนี้ยเขาบอกว่ามันจะบวกสถานะให้กับเราเลยครับและเกมเนี้ยมันมี5สถานะด้วยกันครับอันแรกคือ HP เนาะอันนี้คือเพิ่มพลังโจมตีอันนี้พลังป้องกันส่วนอันนี้ความเร็วและอันสุดท้ายก็คือความแม่นยำครับและก่อนจะเลือกเนี่ยดูด้านบนนิดนึงด้วยนะครับเขาแบ่งตามธาตุไว้เรียบร้อยแล้วผมอัพผิดไปเพราะตอนแรกไม่ได้ดูไงกายภาพผมไม่มีเลยผมจะต้องมาอัพ EN เนาะเพราะว่าผมมีนักเวทเยอะ ส่วนต่อมาเป็น Battle Simulate นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับหอคอยนั่นแหละครับ ถ้าเกิดว่าเราไต่ไปเรื่อยๆ หอคอยประจำสายก็จะเปิดนะครับ คือถ้าเป็นหอคอยประจำสายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะลงใครก็ได้ครับ จะต้องเลือกสายนั้นๆเท่านั้น ยกเว้นหอแรก หอแรกเนี่ยลงไปได้เลยครับ และหอนี้เนี่ยมันได้รับของรางวัลค่อนข้างเยอะครับ รวมไปถึง EXP Level ID ของเรา แนะนำว่าว่างเมื่อไหร่รีบไต่หอให้สูงๆเลยนะครับส่วนที่ยังไม่เปิดไปลองเล่นกันดูเองแล้วกันครับ ผมเล่นวันแรกมาได้แค่นี้จริงๆครับ ส่วนอันนี้ Activity ก็คือการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับ ก็แค่คลิกที่ Quest ได้เลยเนาะ แล้วก็กดตัวเนี้ยเขาก็จะเลือกคนที่เหมาะสมกับงานไปให้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็รอให้เขากลับมาเท่านั้นเองครับผม หรือไม่ก็กดปุ่มที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้คือเขาจะส่งให้ไปทุก quest ที่ว่างอยู่ในขณะนั้นเลยครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายเอามากๆโอเค ทีนี้เราไปเปิดกาชาปองบ้างดีกว่าครับ ก็รับของรางวัลกันให้เรียบร้อยก่อนด้านขวานี่แหละครับ โดยเฉพาะจดหมายนะครับ พอดีผมรับไปก่อนอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเมนูกาชาปองก็อยู่ข้างๆกันด้านล่างตรงนี้เลย เอาที่เราเปิดได้เลยก็คือจะมีตู้แรกสุดนะครับ อันนี้ใช้ 3,000 เพชรที่เป็นเพชรฟรีนี่แหละเปิดได้นะครับ แล้วก็จะมีตู้ที่ 3 ที่เป็น Star Dash นะครับเขาจะมีตั๋วแจกมาให้ 40 ใบนะครับรวมไปถึงเพชรเขาแจกมาให้เราสามารถเปิดได้รวมๆกันแล้วคือ 80 ใบนะ น่าเสียดายคลิปผมเสีย SSR ที่ผมได้ก่อนนั้นเนี่ยคือ 4 คนนี้ครับ แล้วผมได้ 5 ใบด้วยนะ คนนี้ผมได้ซ้ำอัปเกรดไปเรียบร้อยแล้ว คนแรกไม่เกี่ยวนะ คนแรกอันนี้เขาแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าดวงค่อนข้างดีเลยครับสำหรับเกมนี้ทีนี้เพชรผมเหลือผมเลยว่าจะมาเปิดอีกสักรอบหนึ่งกันละกันครับ จัดไปดูซิว่ารอบนี้จะได้อะไรกับเขาบ้างไหมคือผมจะบอกว่าถ้ามีคนโทรมาตรงนี้ครับเราจะได้รับ UR หลายคนเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบนี้ก็มีโอกาสได้ UR เช่นเดียวกันครับ คือเขาจะมี spoil ล่วงหน้าเลยว่าจะได้ UR แน่ๆจากการ์ดที่เห็นนี่แหละครับ จะเป็นสีรุ้งเนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราดูทีละคนแล้วกันว่าได้ใครบ้างนะครับ คนนี้ SR นะครับหน้าตาก็โอเคอะดูแบบแก่นๆหน่อย คนนี้ดูดีเลย ชุดก็ดูดีครับ คนนี้ ดูดีดูดี จริงๆก็ดูดีทุกคนเนาะแต่ว่าแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันครับ โอ้โห คนนี้ผมอย่างชอบเลยทรงท่านประธาน ผมทองมาเลยครับ ส่วนคนนี้ซ้ำเนาะ คนนี้ก็ซ้ำเนาะ คนนี้เอาคนแรกเลยที่เราได้นะครับ คนต่อมา ดูดีดูดีดูดี และคนสุดท้ายก็โอ้โห คนนี้ได้อย่างเยอะเลยครับ สงสัยน้องเขาจะชอบผมส่วนตู้ที่ 3 เนี่ยมันจะมีให้เราเลือก wish list อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ต้องเปิดไปก่อนไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าต้องเปิดกี่ใบครับ และเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับธาตุละ 4 คนแล้วแต่เลยว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีโอกาสได้คนนั้นออกมามากกว่าปกตินั่นเองครับส่วน rate กาชาปองเกมนี้ SSR จะอยู่ที่ 4%นะครับ คนที่อยู่หน้าตู้มีโอกาสได้ 0.75 ครับ ส่วนคนอื่นๆก็ลดหลั่นกันไป แต่รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ 4%นั่นแหละครับ ส่วนการอัปเกรดตัวละครให้เข้าเมนูที่เป็นรูปนามบัตรนะครับด้านล่างเนาะคลิกเข้าไปแล้วก็ปุ่มซ้ายตรงนี้เลยครับเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับผมวิธีการก็ง่ายๆครับดูด้านขวาล่างได้เลย ก็จะมีเรื่องของการอัปเกรดเลเวลกดค้างไว้ก็ได้นะครับผมหรือไม่ก็กดสักทีหนึ่งอ่ะมันก็จะมีบอกว่าตอนนี้เรามีทรัพยากรเท่าไหร่ กดตัวนี้ปั๊บเขาก็จะเททรัพยากรลงกับตัวละครนี้หมดเลยนะครับส่วนอีกอันนึงที่เป็นเศษอันนี้ก็เอาไว้ใช้ในการปลดดาวนั่นเองนะครับก็ไปเปิดกาชาปองซ้ำมาก่อนเนาะก็ปลดได้เลย นอกจาก status จะสูงขึ้นแล้วจะมีการเลื่อน rank มากขึ้นด้วยนะครับจากเมื่อกี้ SSR ใช่ไหมตอนนี้กลายเป็น SSR บวกแล้วส่วนอีกวิธีหนึ่งให้ท่านผู้ชมย้อนกลับมาที่หน้าจอนี้ก่อนครับแล้วกดปุ่มนี้ครับเขาจะมีการสรุปให้ว่าตอนนี้มีใครบ้างที่สามารถจะทำการเลื่อนขั้นได้แล้วนั่นเองครับส่วนความแรงสูงสุดของเกมนี้อยู่ที่ LR บวก5นะครับคือหลังจาก SSR บวกเสร็จปั๊บจะเป็น UR นะครับแล้วก็ UR บวก LR ไล่ไปเรื่อยๆยัน LR บวก5ส่วนเมนูที่ 2 ด้านซ้ายนี่คือการอัปเกรด skill นั่นเองครับใช้ท่าไหนบ่อยอัปเกรดคนนั้นไปก่อนก็ได้นะครับหน้าตาไอเทมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดไม่มีก็ไปลง dungeon ฟาร์มทรัพยากรรายวันก็ได้ครับส่วนเมนูที่ 3 อันนี้ยังไม่เปิดครับเขาบอกว่าต้องผ่าน normal ก่อนนะไม่รู้เล่นนานแค่ไหนนะครับส่วนอันที่ 4 จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของน้องๆเขานั่นเองครับส่วนคนไหนที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเราก็สามารถขอคืนทรัพยากรได้นะด้านขวาบนตรงนี้เลยครับแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายทั้งหมด100เพชรนะครับ ส่วนใครที่ของอัปเกรดหมดลองแวะมาดูที่ไอเทมเมนูด้านขวาล่างตรงนี้ครับมันก็มีพวกทรัพยากรแจกมาเป็นระยะเหมือนกันนะบางทีก็ต้องเปิดกล่องออกมาก่อนนะครับบางอันก็ต้องเลือกด้วยนะอันนี้ก็ต้องไปดูว่าตัวเองเล่นสายไหนเยอะก็ไปเลือกอันนั้นกันละกันเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจเป็นรูปนามบัตรครับเขาบอกว่าสะสมครบ50ใบจะสามารถเปิดกาชาได้ฟรีนะครับซึ่งมันจะมีโอกาสได้ SSR 10% แล้วก็ SR อีก 90% รายชื่อก็ตามนี้เลยครับและเดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งจะมีสีรุ้งด้วยนะครับสีรุ้งอันนี้การันตี SSR เลยสะสมให้ครบ50ชิ้นเช่นเดียวกันครับโอเคทีนี้เรามาดูการอัปเกรดส่วนอื่นๆบ้างนะครับผมก็คลิกที่เดิมเลยนะครับที่เป็นเมนูอัปเกรดแต่คราวนี้เราดูด้านขวานะครับทีละอันเลยอันนี้ก็คือการมอบของขวัญให้กับสาวๆนั่นเองครับถ้าเกิดเขาชอบจะมีรูปดนตรีตัวโน้ตขึ้นมาแบบนี้เลยครับเราก็เอาให้เขาได้เลยนะครับแนะนำว่าให้ถึงเลเวล10นะครับถ้าเกิดว่าเลเวล10เสร็จปั๊บเนี่ยจะมีการปลดฉากลับเรามาดูได้ที่บริเวณตรงนี้เลยครับไปดูกันเองกันแล้วกันเนาะและนอกจากนี้ยังมีการเพิ่ม status ให้กับเราแล้วก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมอีกด้วยนะส่วนต่อมา Character Portal อันนี้ก็คือเอาไว้ดูข้อมูลของตัวละครแบบเบื้องลึกนั่นเองครับก็จะบอกรายละเอียดเยอะกว่าหน้าจออัปเกรดส่วนต่อมาพาสาวๆไปเดทนะครับเมื่อระบบนี้เปิดครั้งแรกเขาจะให้เรามากำหนดคนที่เราชอบ3คนก่อนอันนี้ก็แล้วแต่เนาะอวยคนไหนก็เลือกคนนั้นหลังจากนั้นจะมีรายชื่อของสถานที่ขึ้นมาด้านซ้ายนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราชอบเขาอยู่เนี่ยก็จะมีรูปบอกอยู่แบบนี้เลยนะครับอีก2คนที่ผมเลือกไว้รู้สึกจะไม่อยู่ไม่เป็นไรเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูนะครับว่าคนนี้เขาอยู่ไหนนะครับแล้วก็เข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับและมันไม่ได้เป็นการพูดคุยอย่างเดียวนะครับมันจะมีพวกคำถามคำตอบด้วยอันนี้ก็ตอบให้ถูกใจเธอหน่อยกันละกันถ้าใครอ่านไม่ออกก็กดมั่วๆไปครับถ้าเกิดว่าน้องเขาชอบก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละและอีกเมนูหนึ่งคือ Level Link นะครับระบบดึงเลเวลตัวละครนั่นเองครับเขาจะดูว่า5ตัวละครของเราใครที่เลเวลต่ำที่สุดจะเอาเลเวลนั้นเป็นฐานนะครับและตัวละครที่ท่านผู้ชมนำมาใส่ในนี้ก็จะมีเลเวลเท่ากับเลเวลฐานทันทีครับส่วนการจะเอาออกเนี่ยมันต้องใช้เวลาด้วยนะครับรอยาวนานมากเลยคือ24ชั่วโมงนะครับกว่าช่องจะว่างนะครับส่วนถ้าเกิดเรามีไอเทมเพิ่มเติมแล้วก็สามารถมาปลดล็อกได้ครับหรือใช้เพชรในการปลดล็อกช่องเพิ่มเลยก็ได้ ส่วนอื่นๆจะอยู่ด้านซ้ายนะครับหรือว่า Smart Device นะครับมันจะมี 2 อันตรงนี้เลยครับก็ไปเข้าร่วมบางคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์รายวันอ่ะเราจะได้รับไอเทมหน้าตาประมาณนี้มา สามารถมาอัปเกรดได้เลยนะครับเขาจะแบ่งตามสายอยู่แล้วและใช้ไอเทมคนละชนิดกันเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ก็อัปเกรดไปให้หมดครับและแวะมาดูด้านซ้ายอีกนิดนึงตรงนี้จะเป็นธาตุของตัวละครนั่นเองครับส่วนอีกหน้าจอหนึ่งอันนี้เป็นการสรุปรวมเฉยๆว่าในคอนเทนต์รายวันที่เป็น roguelite จำได้ใช่ไหมเราเคยเลือกอะไรไว้บ้างเท่านั้นเองครับและถ้าเกิดอยากจะไปลงก็กดปุ่มนี้เพื่อพาไปลง dungeon ได้เลยส่วน option ของเกมนี้ดูด้านขวาบนเลยครับจะมี 2 จุดครับจุดแรกที่เป็นรูปบ้านครับอันนี้ก็คือเปลี่ยนตัวละครสาวๆมาใส่นั่นเองครับด้านซ้ายนี่คือเลือกได้เลยด้านขวานี่ก็จะเป็นดนตรีนั่นเองครับอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ด้านขวาบนที่เป็นขีด3ขีดนั่นเองนะครับผมแต่เสร็จปั๊บไปดูอันนี้ก่อนเลยเมนูแรกนะครับมันจะมีเรื่องการปรับกราฟิกอยู่แต่ว่า FPS ไม่มีนะผมหาไม่เจอเจอแค่กราฟิกอันนี้คือสูงอันนี้ก็คือปานกลางหรือว่าต่ำนั่นเองครับที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาหน้าจอนี้นะครับ ใครมี item code ก็สามารถมากรอกได้ที่นี่เลยนะครับ และถ้าเกิดใครอยากจะดาวน์โหลดข้อมูลเกมทีเดียวทั้งหมด ก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ต่อ Wi-Fi เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของ ID มันบังคับล็อกอินตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ